สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนวันนี้วันพุธที่สองเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะเพื่อนเมื่อวานนี้มีใครถูกหวยบ้างเนาะบ้านเราเนาะค่ะเนาะ นี่ก็มาถ่ายประตูเฉยๆจ้ะอันนี้ก็เป็นพลาสติกอะไรครับปิดประตูเฉยๆจ้ะสวยงาม เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น calendar เพิ่งจะจัดจ้ะเพราะว่าไม่มีเวลาเลย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานก็จะไปซื้อ ขนม ไปซื้อช็อกโกแลตอะไรหน่อยๆเนาะเอามาใส่ไว้เนาะค่ะเพราะว่าไม่ได้ทำไม่ได้เตรียมอะไรเลยจ้ะ ทำแต่งานเนาะจ้ะ <laughs> นี่จ้ะก็มีวันที่หนึ่งอันนี้เนาะ ที่หนึ่งอันนี้เรามีช็อกโกแลตอาใส่อันนึงเลยไม่ได้ใส่เลย เนี่ยเป็น calendar เนาะค่ะเนาะว่าเนี่ย เป็น calendar ที่หนึ่งที่สองที่สามถึงยี่สิบสี่เนาะค่ะเนาะ อ่าไหนเนาะวันที่ยี่สิบสี่ <laughs> นี่จ้ะอันนี้ยี่สิบสี่วันสุดท้ายเนาะจ้ะเปิดเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานก็จะไปซื้อของเล็กๆน้อยๆเป็นของ เป็นพวงกุญแจเป็นช็อกโกแลตเป็นอะไรนี่จะใส่ลงไปแล้วก็มา จับกัน อันนี้ก็เป็นเอ่อช็อกโกแลตอะเนาะ ปฏิทินจ้ะปฏิทินเอ่อ ปฏิทินขนมอะจ้ะนี่ นี่วันที่สองมาเลยจ้าเพื่อน มาลุ้นกัน <laughs> เปิดด้วยกันเลย วันนี้วันที่สองจ้า อุ้ยทาลาลา พอเป็นเด็กหน่อยเนาะคะ <laughs> ผู้ใหญ่ก็สนุกแล้วจะเด้อนี่เป็นช็อกโกแลตแบบนี้จ้ะบ่ต้องเยอะมาก ประมาณนี้ก็มีความสุขแล้วเนาะค่ะ <laughs> วันที่สองเมื่อวานนี่เปิดบ่ได้ถ่ายคลิปไม่เป็นไร นี่ เปิดทุกวันเนาะ <laughs> เปิดทุกวันหรือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่เปิด แต่ว่าพอวันศุกร์วันเสาร์เราจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะแต่ว่าตอนวันเปิดตัวนี้ยี่สิบสี่เนาะค่ะวันที่ยี่สิบสี่ วันนี้วันที่สอง ไหนล่ะเลขสามนี่พรุ่งนี้สามวันนี้ก็ที่สี่เนาะเป็น ปฏิทินวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่จ้ะเนาะคริสต์มาสเนาะ <laughs> ของ Kinder <laughs> ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ ผู้ใหญ่ก็กินดี นี่จ้ะก็คล้ายๆกันนะจ๊ะสองสองอย่าง นี่เป็นปฏิทิน อันนี้เรายังไม่ได้เตรียมพร้อมเนาะแต่ว่าเราก็มาสิตั้งไว้ต้นคริสต์มาสยังไม่นั่นนอกจากเพราะว่าถ้า ซื้อมาตัวหัวปีแต่เนิ่นๆมันก็จะ เหี่ยวเร็วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะมาดูตอนซื้อคริสต์มาสวันไหนสะดวกเนาะจ้ะสองอาทิตย์นะจ๊ะสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์เนี่ยประมาณนี้เราจะซื้อมาเนาะ อาจจะอาทิตย์ที่สองเราก็มาเดี๋ยวจิถ่ายอัน เทียนที่ว่า อ่าเป็นสี่สี่เล่มเนาะจะจุดทุกเสาร์ทุกอาทิตย์เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจิจัดแล้วพรุ่งนี้เราจะหาซื้อเทียนละค่ะ เพราะว่าทำงานเหนื่อยแล้วก็บ่ค่อยมีเวลามาทำจัดแบบนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนเหนื่อย ขนาดในบ้านก็บ่ได้ทำความสะอาดจ้ะเนาะโอเคก็ประมาณนี้แหละค่ะมาทักทาย เอ่อคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะสำหรับเอ่อ เอ่อ เอ่อปฏิทินปฏิทินช็อกโกแลตเนาะจ้ะนี่นี่ เป็นช็อกโกแลตนมจ้ะนมแล้วก็มีข้าวโอ๊ตข้างในจ้ะมีนี่ กินเนี่ยสำหรับเด็กน้อยแหละจ้า เดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายดูบรรยากาศนี่จ้ะบรรยากาศ กลางคืนฝนตกเนาะค่ะ หิมะยังบ่ตกจ้ะทางน้องแหวนทางน้องติ๊กฝนหิมะตกขาวโพลนเนาะจ้ะรักษาสุขภาพด้วยเด้อจ้า ทางน้องเยาทางน้องวีเนาะทุกคนละจ้ะน้องแพททุกคนอยู่สวีเดนเดนมาร์กเนาะจ้ะทุกคนก็ให้รักษาสุขภาพด้วยเด้อจ้า จ้ะต้นคริสต์มาสนี่มัน ให้วันเกิดของพ่อใหญ่เลยเอามาตั้งโชว์ไปนี่ อันนี้ก็เต่าคือกันให้วันเกิดแค่สองสามปีที่แล้วคบกันใหม่ๆจ้ะ นี่จ้านี่มันไปดู calendar โอเคจ้าเพื่อนก็มาคลิปนี้ก็ขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็ คลิปมานี่ก็มาสั้นๆเองจ้ะถ่ายประมาณนี้แหละค่ะเพื่อน ในห้องนั่นก็รกจังจ้ะ เดี๋ยวพาดู นี่จ้ะก็ประมาณนี้แหละค่ะเก็บข้าวเก็บของเนาะจ้ะ นี่จ้ะก็บ่ได้ทำอะไรจัดอะไรมาก นี่จ้ะห้อง เอ่อไม่ได้เก็บอะไรกวาดอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อน อันนั้นก็เป็นของคาราวานเขาเนาะก็เลยเอาไว้นั่นเนาะอันนี้เป็น อันนี้ก็อร่อย ลูกสาววาด <laughs> ลูกสาววาดแต่เป็นเด็กหน่อย นี่จ้ะ Merry Christmas เนี่ยอากาศบรรยากาศข้างนอกเด้อค่ะเด้อนี่เปิดหน้าต่างไว้ถ่ายใต้ที่ นี่จ้ะบรรยากาศข้างนอกเนาะสี่องศาแต่ไม่ติดลบจ้ะ ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆมาทักทายเนาะค่ะเนาะชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะที่มาให้กำลังใจนะจ๊ะไปดู calendar ต่อ นี่ก็ประมาณนี้แหละจ้าถ่ายเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะจะจัดซื้อช็อกโกแลตของพวกเป็นกิฟต์เป็นของชำร่วยหรืออะไรสวยๆอะจ้ะเอามาใส่เนาะจ้ะให้ครบยี่สิบสี่วันเลยเนาะเพราะว่า ไม่ได้ทำเลยจ้ะเพราะว่าเหนื่อยจากงานสุดๆบอกตรงๆเลยแล้วก็สุขภาพบ่ค่อยดีจ้ะ ตัวเองก็เหนื่อยด้วยแล้วก็ หน้ามืดจะไม่รู้เป็นอะไรเนาะหรือว่าเราทำงานแล้วก็นอนน้อยจ้ะเพื่อนเนาะนี่ก็ประมาณนี้แล้วค่ะเพื่อน เบิดอันนี้ก่อนเนาะนี่พรุ่งนี้ <laughs> ไปดูว่าจะทำคลิปวันละนิดละหน่อยแล้วพรุ่งนี้จะซื้อเทียน แล้วก็ซื้อพวกอ่ากิ่งกิ่งสนเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อเนาะถ้าตัดเอาสวนข้างบ้านคนข้างบ้านก็ได้เขาบ่ว่าหยังดอกจ้ะเนาะ <sighs> นี่จ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูจัดเทียนจัดอะไรกันเนาะค่ะเนาะถ้ามีเวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้แหละจะต้องซื้อ ซื้ออันเทียนแล้วก็ซื้อไฟซื้ออะไรทำนองนี้แหละค่ะซื้อถ่านไฟแบตเตอรี่ มาใส่แบบให้มันสวยงามเนาะจ้ะ เพราะว่าก็ไม่ได้จัดได้เพราะว่าเห็นเป็นโคโรนาก็เอ่อโควิดก็เลย อ่ะแล้วแล้วไป <laughs> ทำนองนี้แหละจ้ะ โอเค นี่แหละจะประมาณนี้แหละจ้ะบ้านฝั่งนี้ก็เสร็จแล้ว แต่ฝั่งนี้ยังบ่เสร็จเลยจ้ะนี่ มันต้องใช้บันไดไต่ขึ้นมันอันตรายก็เลยปล่อยไว้อย่างงี้แหละจ้ะ ปกติใช้แบบเป็นแผ่นปิดนะคะเนาะนี่ปิดเอาไว้เฉยๆยังบ่เสร็จเนาะ นี่จ้ะทางลงเนาะค่ะเนาะนี่ประมาณนี้แหละค่ะ โอเค ชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเด้อไปละจ้ะหกนาทีกว่าๆเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้เพื่อนๆมีความสุขในคริสต์มาสปีนี้เนาะจ้ะก็ ไม่มีเวลาไปไหนก็ทักทายแวะกันได้จ้ะโทรคิดถึงเมืองไทยได้ก็โทรศัพท์คอคุยกันจ้ะ คนก็เป็นเหมือนเราเนาะค่ะเนาะคิดถึงพ่อแม่พี่น้องญาติกัน หลานลูกหลานเนาะค่ะเนาะก็ไปบ่ได้เนาะ ก็ปีหน้าก็สาธุขอให้อนุโมทนาสาธุไงก็ขอให้ ปีหน้าทุกคนได้กลับไทยเนาะค่ะเนาะอย่าไปโดนกักตัวเลยจ้ะ โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะ ปีนี้ใครดูว่าจะห่อของขวัญอะไรเนาะค่ะ <laughs> แต่ไม่เยอะจ้ะ ต้นคริสต์มาสอาจจะข้างล่างห้องนั่งเล่นหรือว่าตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนทุกๆปีจ้ะ โอเคจ้า สวัสดีค่ะเพื่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้า สวัสดีจ้า <coughs> บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์จ้า